สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับตุ้ยติดมันในช่องเล่านิทานกันอีกครั้ง และเมื่อพูดถึงตัวละครในวรรณคดีไทย หลายๆ คนคงจะนึกถึงเงือกอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ เงือกคือเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีความรักโลภโกรธหลงเหมือนกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเมื่อเงือกกับมนุษย์เกิดความรักขึ้นต่อกัน ความรักของสองเผ่าพันธุ์จะจบลงอย่างไร และก่อนที่จะไปฟัง ฝากกด Subscribe และกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะครับ ไปติดตามฟังเรื่องนี้พร้อมกันครับ ณ เมืองชัยมณโฑ มีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ที่ทำอาชีพค้าขายกับเมืองศรีพลชัย ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ เดินทางไปมาหาสู่และค้าขายกันโดยเรือ โดยใช้เวลาครึ่งวันก็ถึง เศรษฐีผู้นี้มีนามว่าสารีปาน ท่านสารีปานมีเมียถึงสามคน เมียหลวงของเศรษฐีมีชื่อว่านางสร้อยวิสา เธอมีลูกชายชื่อว่ากันตธรรม เป็นหนุ่มรูปงามมากด้วยเสน่ห์ ที่สาวๆทั้งหัวดำหัวงอก ต่างก็วาดฝันหา ส่วนเมียอีกสองคนของท่านเศรษฐี มีชื่อว่านางอาสาวตรี และนางอาสาวไข ซึ่งเป็นพี่น้องกัน กินอยู่กับเศรษฐีมานานก็ไม่มีลูกสักที แต่ทั้งสี่คนผัวเมียก็อยู่ด้วยกันมาอย่างร่มเย็น จนอยู่มาวันหนึ่ง ท่านสารีปานได้ฝันว่าเกิดเพศภัยขึ้นกับเรือสินค้าของตน เหมือนเป็นลางบอกเหตุ เขาฝันว่าเรือที่จะนำสินค้าไปส่งที่เมืองศรีพลชัย เกิดพิสดาร มีพายุลูกดำทมิฬหมุนขึ้นตรงหน้า กระหน่ำจนเรือแทบอับปาง แล้วอยู่ๆที่ด้านหน้าเรือ ก็มีปลายักษ์ที่มีเขี้ยวแหลมโค้งโผล่ขึ้นมา ปากของมันอ้ากว้าง จนแทบจะกลืนเรือได้ทั้งลำ แต่สิ่งที่น่ากลัวจนเขาสะดุ้งตื่น เพราะบนเรือลำนั้น มีลูกชายคนเดียวของเขาอยู่ด้วย พอรุ่งเช้า เศรษฐีเรียกให้กันตธรรมมาพบ แล้วสั่งไม่ให้เขาออกเรือโดยเด็ดขาด แต่ด้วยว่าลูกชายนั้นยังอยู่ในวัยคะนอง แถมยังมีนิสัยดื้อรั้น กันตธรรมไม่เชื่อฟังคำสั่งของสารีปาน เขาจึงลงจากเรือนเพื่อไปเตรียมพร้อมที่จะออกเรือสินค้ากับพลพรรคของเขา แต่สารีปานนึกอุบายขึ้นมาได้ จึงชวนลูกชายคุยเรื่องออกเรือน จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา คนมากประสบการณ์อย่างสารีปาน มีหรือจะพูดปล้อล้อกับลูกชายไว้ไม่ได้ สารีปานเป็นคนวาทศิลป์ดี เขาบอกกับลูกชายว่า พ่อเองก็แก่แล้ว คนเกิดพร้อมกัน เขาว่ามันก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ไอเราก็อยากอยู่ต่ออีกสักหน่อย เผื่อจะได้อุ้มหลานกับเขาบ้าง คำพูดของสารีปานดูจะได้ผล สุดท้าย กันตธรรมก็ยอมใจอ่อน เพราะเขาก็นึกอยากมีเมียอยู่เหมือนกัน ไม่นานเกินรอ สารีปานสั่งให้คนออกสรรหาสาวงาม ไปติดต่อสอบถามถึงเมืองข้างๆ ให้นำลูกสาวมาดูตัวกับลูกชายของตน แรกๆ มีคนแห่กันมาเกือบสิบ แต่ยิ่งหลายคนเข้า ชายหนุ่มก็ยังไม่มีคนที่ถูกตาต้องใจเลย จนกระทั่งท้ายที่สุดแล้ว สารีปานก็ได้พาลูกสาวเพื่อนสนิทมาคุยกัน นางมีชื่อว่านฤมล หน้าตาน่ารัก ผมดำสะสวย ยาวไปถึงกลางหลัง เมื่อแรกเห็น กันตธรรมหลงรักเธอมาก พวกเขาตกลงมั่นหมายกัน แล้วคุยกันว่า ช่วงต้นปีหน้าจะไปขอแต่ง แต่ทว่าแรกรักก็หวานชื่น ทั้งสองอยู่กันมาได้สักพัก กันตธรรมก็เริ่มเบื่อหญิงสาวคนนี้ ด้วยเพราะว่าเธอเป็นคนขี้หึงหวง ต่อมาทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกัน จนหลายครั้งที่กันตธรรมต้องออกเรือบ่อยขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ออกมานาน จนเมื่อการออกเรือครั้งนั้น เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นระหว่างทาง เรือของเขาก็ได้พบกับกระแสน้ำวน หมุนเป็นระลอกใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้า กันตธรรมและลูกเรือจึงตัดสินใจแล่นเข้ามาชิดฝั่ง ก่อนจะไปถึงเมืองศรีพลชัยที่อยู่ห่างออกไปอีกเพียงสามเสากระโดงเรือ เขาได้พักอยู่ที่เกาะกลางน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน แม้จะแล่นเรือผ่านทางนี้ทุกวันเหมือนเป็นป่าขี้ป่าเยี่ยวก็ตาม แต่ที่เกาะแห่งนี้นั้น กลับดูร่มรื่นและน่าอยู่เสียนี่กระไร ขณะที่กันตธรรมได้พาลูกเรือลงมาพักที่เกาะแห่งนี้ ระหว่างนั้น เขาก็เดินสำรวจไปรอบๆ ก่อนจะเดินลึกเข้าไปในป่า หูของเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่ แต่เมื่อเดินตามเสียงนั้นไป เขาก็ได้พบกับสาวสวย ที่มีกายท่อนบนงามดุจมนุษย์ แต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นปลา เขาแอบมองเธอเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนๆ ก่อนที่จะมีหนึ่งในนั้นได้กลิ่นของเขา เงือกสาวพากันตกใจยกใหญ่ และรีบดำน้ำหนีหายไปทันที กันตธรรมไม่รอช้า เขารีบวิ่งออกจากที่ซ่อน เพื่อขอให้พวกเธอหยุดรอก่อน แต่กลับพลาดท่าตกตะลิ่ง กลิ้งหัวขมำลงสระไป ชายหนุ่มพยายามแหวกว่ายเพื่อพยุงตัว พร้อมทั้งสอดส่ายสายตามองหาหญิงสาวคนนั้น เขาลอยตัวในน้ำอยู่อย่างนั้น ก่อนจะรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง ชายหนุ่มค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆ ก็ปรากฏเห็นสาวงามคนที่เขาหลงไหล ใบหน้าของเธอช่างมีมนต์เสน่ห์ น้ำเสียงที่เธอพูดกับเขา ช่างอ่อนหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าทากับชานอ้อย พวกเขาตกหลุมรักกันในทันที ราวกับว่าส่วนที่ขาดหายของชีวิตได้หากันจนพบ ท่านแอบมองข้าหรือ ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อแรกเห็นหน้าเจ้า หัวใจข้านั้นก็แทบจะหยุดเต้น ข้าชื่อกันตธรรม แล้วจะให้ข้าเรียกแม่ยอดดวงใจว่าอะไรเล่า มนุษย์นั้นปากหวาน แต่ไม่จริงใจ พ่อข้าเคยเล่าให้ฟัง แต่ผิดกัน ไม่ใช่ทุกคนดอก ข้านั้นอยากรู้จักเจ้าจริงๆ ข้าชื่อวรพิน กันตธรรมเกี้ยวพาราสีกับเธออยู่นาน จนเกิดความรู้สึกผูกพัน อยากอยู่กินกับเธอ แต่ด้วยว่าต้องกลับบ้านกลับเมือง ก่อนจากไป ชายหนุ่มได้ให้สัญญากับนางวรพิน ว่าจะกลับมาอยู่กับเธอ และจะมาหาบ่อยๆ แต่เมื่อเขากลับเมืองมาแล้ว ก็ถูกจับแต่งงานกับนางนฤมลทันที เพราะสารีปานไม่อยากให้ลูกชายออกเรืออีก อยากให้อยู่บ้านกับลูกกับเมีย แล้วยิ่งได้ยินเรื่องที่พวกลูกเรือเล่าให้ฟัง ว่าเจอน้ำวนจนเดินเรือไม่ได้ หัวใจคนเป็นพ่อก็ยิ่งวิตก กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูก หากยังลงเรืออยู่ แต่หลังจากแต่งงานมาแล้ว ชีวิตคู่ของพวกเขาก็ไม่ได้มีความสุข เพราะกันตธรรมยังคิดถึงแต่วรพิน เขาปล่อยปละละเลยมนฤดี นั่นยิ่งทำให้นางเกิดความระแวงสงสัยในตัวผัว ว่ามีหญิงอื่น ทุกๆวัน นางมนฤดีจะเฝ้าสังเกตผัวแทบทุกเวลา จนไม่เป็นอันทำอะไร หลายๆครั้งก็ทำให้กันตธรรมรำคาญ ชายหนุ่มจึงไม่ชอบอยู่บ้าน กลางคืนชอบออกไปที่ศาลาริมน้ำ นั่งทอดสายตาออกไปเหนือหนองบัวสีขาว ที่ยาวออกไปไกลหลายช่วงเสากระโดงเรือ ราวกับว่าเขากำลังคอยใครอยู่ พอหลายวันเข้า มนฤดีก็ยิ่งสงสัย จึงออกตามไปดูที่เรือหลังเล็กใกล้ๆกันนั้น เธอเห็นผัวนั่งดื่มอยู่ที่ศาลาจึงเดินเข้าไปหา แต่ชายหนุ่มก็ทำทีไม่สนใจ ตีเนียนรินเหล้าชมปลาชมบัวไปต่างๆนานา แต่พอถึงช่วงออกเรือ กันตธรรมจะดูแข็งขันกว่าปกติ เหมือนเขาไม่อยากอยู่บ้าน อยากออกไปข้างนอกมากกว่า เมียจึงน้อยใจว่าผัวไม่รักไม่เหลียวแล เมื่อกันตธรรมได้โอกาส เขาก็ได้ไปหาเงือกสาวตามที่เคยให้สัญญาไว้ แต่เมื่อไปถึง เธอก็ดูจะน้อยใจไม่พูดไม่จา เพราะชายหนุ่มผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเธอ เธอจึงขอให้กันตธรรมอยู่กับเธอที่วังใต้บาดาล และงอนง้อกันไปอยู่หลายชั่วยาม จนสุดท้าย เขาก็ได้สุขสมใจหมายกับหญิงสาวที่เขารัก แม้จะอยู่ใต้บาดาลเพียงแค่คืนเดียว แต่เมื่อกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ กันตธรรมก็พบว่ามันผ่านไปเกือบสามวันแล้ว ชายหนุ่มจึงรีบกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึง เขาก็ทะเลาะกับเมียยกใหญ่ จนสุดท้ายแล้ว ก็ต้องหนีออกมานั่งสงบสติอารมณ์ที่ศาลาริมหนองบัวขาวนั้น แต่ในคืนนั้นเอง ที่ใต้ศาลาที่เขานั่งอยู่ ก็ปรากฏมีเสียงจ๋อมแจ๋ม คล้ายคนกำลังว่ายน้ำดังขึ้น เมื่อมองลงไป ก็พบกับวรพินที่กำลังแหวกว่ายอยู่ตรงนั้น ด้วยความปิติ ชายหนุ่มดีใจมาก พูดคุยกับเธอด้วยคารมอ่อนหวาน ทั้งอ้อนวอนขอให้เธอมาพบกับเขาที่นี่ทุกคืน ถึงแม้ว่าเงือกสาวจะเขินอาย แต่ก็ยินดีรับคำ หลายวันผันผ่าน พวกเขาเล่นชู้กัน โดยที่วรพินเองก็ไม่รู้ว่ากันตธรรมมีเมียแล้ว จนกระทั่งมนฤดีตามมาที่ศาลา เงือกสาวจึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้โกหกเธอ แต่ถึงจะน้อยใจอย่างไร เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะหัวใจของเธอรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้น แม้ยอมเป็นน้อยก็จำทน เพียงเพื่อให้เขาได้มาหาเธออย่างนี้เรื่อยไป นานวันเข้า มนฤดีก็เริ่มผิดสังเกต เธอจึงใช้แผนเดิม คือดักซุ่มดูอยู่ที่เรือนหลังเล็กใกล้ๆกันนั้น ประจวบเหมาะกับที่สร้อยวิสาผ่านมา จึงได้นั่งดูเหตุการณ์อยู่ด้วยกัน เมื่อนั่งไปได้สักพัก ทั้งสองก็ต้องตื่นตะลึง เพราะเห็นเงือกสาวกำลังเกี้ยวพารสีกับชายหนุ่มอยู่อย่างไม่อายฟ้าอายดิน สร้อยวิสาร้อนใจยิ่งนัก จึงรีบนำเอาเรื่องที่เธอเห็นไปบอกกับสารีปานด้วยความวิตก ทำให้สารีปานกลัวหนักหนา ว่าลางบอกเหตุที่เขาเห็นในฝันเมื่อตอนนั้น จะเป็นเพราะเงือกสาวตนนี้ เมื่อถึงรุ่งสาง สารีปานกับลูกน้องสามคน ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อเข้าวัด แล้วกลับมาพร้อมกับตาข่ายอวนยาว ที่พร้อมจะขึงกั้นทั้งหนองบัว พวกเขารอเวลาจนเกือบสายจึงเริ่มลงมือ เพราะกว่าที่กันตธรรมจะกลับจากส่งของก็คงมืดค่ำ ระหว่างนั้น ลูกน้องของสารีปาน ได้ดึงตาข่ายขึ้นกั้นทางน้ำใหญ่ ที่มุ่งออกสู่แม่น้ำกว้างได้อย่างทันการ และเมื่อกันตธรรมกลับมาถึง เขามุ่งหน้ากลับบ้านทันที เขามองออกไปนอกเรือน ก็เห็นตาข่ายสูงกลางดักอยู่เต็มหนองบัว เขาตกใจมาก รีบวิ่งลงเรือน และมุ่งหน้าไปที่หนองบัวอย่างไม่ลืมหลัง ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ชายหนุ่มวิ่งฝ่าฝูงชนหมายจะเข้าไปช่วย แต่ก่อนจะถึงตัวต้นเสียง เขาก็ถูกชายฉกรรจ์สี่คนดักทางเอาไว้ สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า คือนายพรานสี่คน กำลังลากเงือกสาวชู้รักขึ้นมาจากหนองน้ำด้วยความทารุณ ร่างกายของเธอถูกฉมวกแหลมทิ่มแทงจนได้รับความเจ็บปวด พวกเขาหมายจะเผาเธอทั้งเป็น แต่ชายหนุ่มร้องห้ามเอาไว้ เขาวิงวอนกับสารีปานทั้งน้ำตา แต่ผู้เป็นพ่อไม่ได้สนใจ สารีปานหาว่าเงือกตนนี้ ได้ร่ายมนต์เสน่ห์ใส่ลูกของตน และจะนำไปกินเป็นอาหาร นางไม่สมควรสมสู่กับมนุษย์ มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ ร่างครึ่งปลาของเธอถูกลากมาอยู่ที่ข้างกองไฟ ท่ามกลางผู้คนที่มามุงดูกันอึกกระทึก หยดน้ำตาของเธอก็ทำให้พื้นน้ำสั่นสะเทือน เมื่อมองออกไปที่นอกตาข่าย ทุกสายตามองเห็นร่างครึ่งท่อน ของฝูงเงือกหลายสิบตน ที่ยกกันมาเป็นกอง พวกเขาพยายามตัดแหวกตาข่ายเข้ามา แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะตาข่ายได้ลงคาถาของพระอาวุโสท่านหนึ่ง เงือกผู้อาวุโสที่สุด วิงวอนขอร้องให้พวกเขาปล่อยลูกตนออกมา แล้วการฆ่าฟันจะไม่เกิดขึ้น แต่เศรษฐีย่ามใจ จึงได้แสดงความน่าชัง โดยการนำมือของวรพินไปรนไฟ เธอร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ชายหนุ่มทนไม่ไหว พยายามสะบัดตัวให้หลุดจากการจับกุม จึงเกิดการตะลุมบอนขึ้น แต่เขาก็ถูกชายฉกรรจ์ทั้งสี่ทำให้สงบลง เมื่อวรพินเห็นคนรักต้องเจ็บปวด เธอจึงใช้แรงทั้งหมดที่มี สะบัดหางดิ้นไปกับพื้นดิน จนเนื้อตัวเกิดแผลฉีกขาด เพื่อหวังจะเข้าไปช่วยคนรัก ฝ่ายทางพ่อและพลพรรคของเงือกสาว ก็ได้แก้คาถาที่สะกดตาข่ายไว้ได้สำเร็จ จึงตัดตาข่ายนั้นออก แล้วพุ่งเข้ามาช่วยเธอ กันตธรรมฉวยโอกาสชักดาบจากลูกน้องของสารีปานเข้าฟาดฟันเปิดทางให้ชู้รักของเขาได้มีทางหนี เขาสู้ยิบตาจนส่งวรพินลงน้ำได้ แต่ทว่ามีพรานคนหนึ่ง ที่เล็งคันศรมาทางทั้งคู่ ก่อนที่ศรไม้นั้นจะถูกยิงออกมาหากันตธรรม ทิศทางของศรนั้น แล่นตรงเข้ามาที่อกข้างซ้ายของเขาพอดี แต่ทันใดนั้น เงือกสาวก็กระโดดกลับขึ้นบนฝั่ง แล้วใช้ร่างตัวเองรับศรนั้นแทน จนร่างซีดเผือดของเธอ อ่อนยวบลงในอ้อมอกของกันตธรรม ชายหนุ่มสติแตก ร้องไห้อย่างอาลัยอาวรณ์ เขามองใบหน้าที่ขาวซีดของเธอ ก่อนจะหันกลับไปมองหน้าพ่อและแม่ และเอ่ยปากกับท่านไปว่า ทำไมถึงจะรักกันไม่ได้ แล้วใหญ่ต้องฆ่าแกงกันด้วย หากว่านี่คือรักแท้ของลูก ลูกก็ขอตายตกไปพร้อมกัน และเมื่อตายไปแล้ว ก็ขอให้หนองบัวแห่งนี้เป็นพยาน เปลี่ยนดอกบัวขาวให้เป็นสีแดงฉาน ตราตรึงไว้ว่าในอดีต เคยมีคนที่รักกันถึงเพียงนี้ แต่ก็รักกันไม่ได้ ชายหนุ่มใช้ดาบในมือแทงท้องตัวเอง ทั้งสองกอดกันแน่นแม้นาทีสุดท้าย ก่อนที่ร่างไร้วิญญาณนั้น จะเอนตกลงไปในหนองพร้อมกัน เป็นที่เสียใจของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย แต่ระหว่างนั้น กลุ่มเงือกที่ไม่พอใจ ได้กรูหน้าเข้ามา หมายจะโจมตีด้วยความโกรธแค้น แต่ก็ได้หลวงพ่อท่านมาห้ามเอาไว้ จึงทำให้การสู้รบไม่ได้เกิดขึ้น และกลุ่มเงือกก็ยอมถอยห่างออกไปแต่โดยดี รุ่งเช้า ด้วยความโศกเศร้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุ่งบัวขาวกลับกลายเป็นทุ่งดอกบัวสีแดงฉาน ดั่งคำที่กันตธรรมได้กล่าวไว้ สารีปานเสียใจมาก จนเขาล้มป่วยและตรอมใจไปในที่สุด เหลือเพียงทุ่งดอกบัวสีแดง ทิ้งไว้ให้เห็นเป็นตำนานของสองความรัก ที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ด้วยเชื้อสายและเผ่าพันธุ์ และไม่อาจสมหวังได้ในชาตินี้